บ่ต้องอันนี้ เขาสั่งพี่โอเขาก็กดเขาช้อนกลางเลยแต่ก็แจ้งพี่ไว้ก็ก็ต้องแจ้งอยู่ดีเพราะว่าเขาสั่ง
อยากลองได้ไหมคะ
เออ เอาไปไป ไอ้หนึ่งใบหน่อยว่าท่านได้เขียนไม่รอประกันครับ
ขอลองก่อน สวัสดีค่ะ หญิงแสงทองฟินแลนด์นะคะ มื้อนี้ค่ะหญิงจะไปธุระอีกแล้วนะคะมื้อนี้จะไปธุระที่อุบลราชธานีกับพี่สาวนะคะพาเพิ่นไปเฮ็ดธุระค่ะ และการมื้อนี้ก็เลย จะไปทำธุระส่วนตัวของเจ้าของพร้อมนะคะ เพราะว่าแฟนคลับเพิ่นบอกมาค่ะว่า ของมันต้องมีว่าซั่นหญิงต้องมีว่าซั่นเพิ่นว่าก็เลยมื้อนี้ก็เลยจัดให้ FC ค่ะสิไปหาของสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ว่าที่หญิงต้องมีน่ะมันคืออีหยังนะคะ อ่าไปรอชมกันเด้อค่ะ ว่ามื้อนี้สิได้ของที่ต้องการบ่นะคะ กะ สิรีบไปรีบกลับนะคะมื้อนี้ตื่นแต่ตีสี่เลยค่ะ เพราะว่าตั้งใจมากๆเลย ว่าจะมื้อนี้ต้องไปหาของมาให้ได้ค่ะ เพราะว่าเพื่อ FC นะคะ ไปรอชมกันนะคะ ว่าเป็นจังใดนะคะ เบิ่งค่ะ ค่ะมาฮอดแล้วนะคะ ห้างเซ็นทรัลอุบลนะคะ มาดูกันว่าวันนี้ จะมีบอค่ะสิ่งที่อยากได้นะคะ สิ่งที่ต้องการจะมีบอนะคะต้องไปหาเบิ่งก่อนค่ะพี่น้องหามาแล้วสองร้านบ่มีนะคะ แล้วก็เพิ่นบ่ได้อนุญาตให้ถ่ายก็เลยบ่ได้ถ่ายนะคะ ลองมาเบิ่งร้านที่สามค่ะ
นี่มีเหรอ
โทษนะคะ มีบลูทูธไร้สายไหมเอ้ยไมค์บลูทูธไร้สายไหมคะ อ๋อ ไม่มีจ้า ขอบคุณค่ะ เย่ ไม่มีเลย
หาที่ไหน
เฮ็ดจั่งใดดีคะพี่น้อง สามร้านแล้วเด้ค่ะบ่มี มาเบิ่งมาเบิ่ง ร้านที่สี่จะมีบ่ค่ะ เพื่อความบันเทิงของพี่น้องทุกคนนะคะ จะพยายามหานะคะ เพราะว่าหญิงเสียงเบามากๆเวลาพูดในคลิปนะ ลองมาดูร้านนี้ค่ะ ร้านไฮโซ น่าจะมีนะ เพราะเขาไฮโซอยู่
อืมเจอกูใส่ด้วย
โทษนะคะ ที่นี่มีไมค์แบบบลูทูธไหม ใช่เวลาไลฟ์สด มาเบิ่งค่ะสิมีบ่ อ๋อ โอเค มีรุ่นเดียวใช่ไหมคะ มีเดียว อันนี้เวลาใช้งานก็แค่เปิดบลูทูธแล้วก็ใช้ได้เลย
ใช่ค่ะตัวตัวนี้เปิด
อยากจะให้ทำเราได้ตังค์อยากให้เอาตังค์
เสียบ
อ๋อ
แล้วทำไม่ได้ตังค์
โอเคใช้ง่าย
มันใช้รุ่นอะไรได้บ้างอะ
มันเปิดดูได้ปะคะ ได้กับทุกรุ่นเลยไหมคะ
ใช่ค่ะที่เป็นที่เป็นพอร์ต
กัน
อ๋อแต่ว่าไม่ได้อ่ะ
แกก็จะ แป้งก็จะ
iPhone มันไม่ได้อ่ะ
มากเลยโทรไปตามหายไปไหนว่าสามวันแล้ว
ลองดูหัวดิ
ยังมีชีวิตอยู่ร่วมกันใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะมันต้องเป็นเพราะว่า iPhone มันจะ
ทำอะไรกันอยู่
ไม่
นะ เออ
อ๋ออาจจะต้องซื้อตัวแปลงนะคะ
แป้งว่าเนี่ยหลักๆอ่ะ ใครที่
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นทั่วไปมันจะเป็นหัวแบบ
ไม่แน่ใจตรงไหนทำตรงไหนไม่เป็นอ่ะก็โทรมาตอนนี้แป้งพยายามจะจัดกลุ่มเรียนรู้ให้มัน
อ๋อมันต้องใช้ตัวแปลงด้วยอะค่ะ
ให้มันเป็นกลุ่มที่คล้ายๆกันอ่ะเช่น
<laughs> ยังไงดี
สองพันห้าอย่างเงี้ยวันนี้
ไม่รู้
เอาเลยไหมคะ
แม่ทีมมาเรียนแล้วกับแป้งอ่ะก็เอาไปทำ
อันนี้หัวแท้เลยป่ะคะเนี่ย
ก็ไปสอนแล้วทุกอาทิตย์ก็ควรจะกลุ่มคนสองพันห้ามาเจอมานั่งคุย ว่ามีตรงไหนให้แป้งช่วยไหม
กลัวมันจะไม่รองรับจังเลยอะ
นะแล้วก็ เพราะว่าสองแสนห้าไอ้สองพันห้าคืออนาคตสองหมื่นห้าไง
อ่า
เออ ส่วนกลุ่มสองแสนห้านี่ยิ่งต้องคุยใหญ่เลยว่าทำยังไงจะ
ต้องลองกับเครื่องใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปลองเครื่องดูก่อนนะคะว่ามันได้ไหม
ทำสำเร็จใช่ไหม แป้งก็จะมีกลุ่มพรุ่งนี้
เธอ ฮัลโหล test ค่ะได้ยินเสียงไหมคะ
พูดเลยพูดไปเลย
ก็พูดแล้วนี่ไง
ไม่พูดเยอะๆเพราะเดี๋ยวมาฟังได้หลังเอา
เดี๋ยวลองกดก่อนหยุดก่อน ค่ะกกลับมาเบิ่งร้านแรกนะคะเมื่อกี้นี้บ่ได้ถ่ายแล้วก็ รู้สึกว่า มันอันนี้น่าจะโอเคกว่าค่ะก็เลยลองเปรียบเทียบกันหลายๆร้านเบิ่งนะคะว่ามันมันต่างกันปานใดนะคะร้านนี้ก็น่าจะโอเคนะคะแต่ว่าพี่เขาติดลูกค้าอยู่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะ มาชมกันนะคะว่าเป็นไง พี่เขาติดลูกค้าอยู่อ่ะ
อืม
รอแป๊บหนึ่ง โอ้สายมันยาวอยู่ด้วยนี่
ใส่สายชาร์จ มันก็จะมีของเป็นโทรศัพท์แล้วก็ของ กล้อง
อ้าวอันนี้คืออะไร
อันนี้ก็ตัวจุดใส่ตัวนี้ครับ
อันนี้มันมีไว้เห็นหยัง
อ่าตัวนี้ไว้ไม้เป็นไม้ใหญ่
ตัวไหน
เป็นหัวใหญ่ก็เสียบเข้าตัวนี้
แม่แม่แม่คือกัน
จะใส่หรือว่าใส่ก็ได้แม่นบ่
ครับ
ถ้าสั่งพี่โอก็บ่ต้องอันนี้
มันดีแล้วครับมันมีตัวแปลงแล้ว
เขาสั่งพี่โอก็กดเข้าส่วนกลางเลยแต่ก็แจ้งพี่ไว้ก็ก็ต้องแจ้งอยู่ดีเพราะว่าเขาสั่ง
อยากลองได้ไหมคะ
เออ
ได้
เอาไป
ไอ้หนึ่งใบหน่อยว่าท่านได้เขียนไม่รอประกันครับ
ขอลองก่อน ค่ะ มาลองฟังเสียงกันนะคะ ว่าเสียงมันจะดังบอค่ะ ว่าวันนี้ลอง test สักหนึ่งกิโลเมตรเอาไม่ใช่หนึ่งเมตรนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ พี่น้องจะได้ยินเสียงกันชัดๆบอค่ะ ซ้อมดูนะคะ ฮัลโหล ดีใจนะคะ วันนี้จะได้ยินเสียงกันชัดๆแล้วนะคะ FC จะไม่ได้เสียงได้ยินเสียงเบาๆแล้วค่ะ โอเคค่ะ ลอง test แค่นี้พอ ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่น้อง กลับบ้านกัน พี่น้องก็ได้สิ่งที่ต้องการแล้วนะคะ อันนี้ค่ะ สิ่งที่ FC ต้องการนะคะ หญิงก็จะเฮ็ดให้ดีที่สุดค่ะ ก็เลยแบบมื้อนี้รีบฟ้าวมาซื้อเลยค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ คลิปก็บอกว่ามันเสียงเบาแฮงค่ะ นี่ก็เข้าใจอีหลีเพราะว่าหญิงเป็นคนเสียงเบาค่ะ ก็เลยต้องฟ้าวมาซื้อนิดนึงย้าน FC บ่ได้ยินเสียงนะคะ ก็เลยฟ้าวค่ะ ดีใจค่ะได้แล้ว เลือกหลายร้านอยู่คือกันค่ะกว่าสิได้เพราะว่ามันบ่ค่อยมีค่ะ เพราะว่าแถวบ้านเฮาเขาเจ้าบ่ได้ใช้แบบรุ่นนี้นะคะ แบบไร้สายเพราะว่ายามเฮาถ่ายเฮาหยังนะคะถ้ามันมีสายมันก็ลำบากนะคะหญิงก็เลยต้องหาอันแนวที่มันมีไร้สายค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ จะบ่ได้พลาดการฟังเสียงแล้วนะคะ ว่าเสียงค่อยเสียงเบานะคะ สบายใจได้ค่ะ ทุกคลิปจะเป็นเสียงคุณภาพแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ กลับบ้านแล้วค่ะ รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้หญิงด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปโดยไม่ข้ามโฆษณานะคะ อย่าลืมติดตามเพจหญิงแสงทองฟินแลนด์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย